ม หมู่บ้านเห็ด พี่น้องหมู่บ้านเห็ด สาวนางมาพ้อหมู่บ้านเห็ด สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องสาวนางพาลุยอีกแล้วจ้า มื้อนี้พาเขาโคกเขาป่าอีกคือเก่าล่ะจ้า มารอหาเห็ดผึ่งขมเนาะ ช่วงนี้เห็ดผึ่งขมออกจ้า มาหาเลาะก่อน ตามลุ้นตามชมเบิ่งจ้า ว่าสาวนางสิหมานซ้ำใดพี่น้องมื้อนี้ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้า งาม มันมีดอกใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วจ้า พี่น้อง สามดอกแรกแหกหมานจ้า ม่วงม่วงม่วงจ้า โอ้ยตัวนี้แม่งกินเพิ่น จ้ะ
ดอกใหญ่บ่มื้อนี้
ดอกน้อยก็มี
น้อยก็มีใหญ่ก็มีเนาะ
อืม อุ้ย
ได้หลายลงไปใช้เบิ่ง
อุ้ย นี่แล้วเขามาเด็กๆว่าท่านเด็กทาย้
โอ มื้อนี้ดอกใหญ่เด้อหาง่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้
งามงาม
อืม
ใส่ละดอกน้อยๆดอกน้อยๆแน่เห็นอยู่นี่ไปใส่ละโอ้โห
พุดปิดๆอยู่ หายดิ
มาแต่เสาตากับบ่ค่อยท่านได้เห็นดีปานใดดอกพี่มีจักดอกว่าเตี่ย
หลายหลาย
โอ้ ดอกงามตัวพี่น้อง นี่ ดอกมะม่วงขาใหญ่ๆ อุ้ย
นี่ก็ดอกหมู่บ้านดูดอกเว้ย
แม่นแม่นใหญ่ขึ้นมาอยู่หมู่บ้านมันยังน้อยอยู่ เห็นไหมพี่น้อง
ดอกได้เล็ดลอดได้แต่หมู่บ้านน่ะใหญ่
ใหญ่เลยงามเลยเนาะ
งามเลย
เห็ดอิ่มน้ำไหมมันถือฝน อุ้ยงามครับ อืม งามครับพี่น้องอุ้ยกล่องกับอันมั่ว ถือหมอก จ้ะ อุ้ย อุ้ย
มุนเหมือดนี่
อุ้ย
โอ้ยเหยียบ
จักแล้วเหยียบมาเลย
พังเหมือดเก็บเอาก่อน
<laughs> เหยียบมาเลยแล้ว
พังเหมือดเลย
<laughs>
นี่นี่
เฮ้ย
นี่นี่
ปาด พี่น้อง แดดปื้อ
เล็บปื้อ
<laughs> แม่น
มันนี่จีเก็บแบบสะอาดเด้อ
อืม
อุ้ยถอนเอาเลยติ เก็บแบบสะอาดเด้อมันนี่เด้อเมื่อวานเก็บสกปรก เปล่าน้ำข้นหลายพูด เนี่ย
อู้ยพุ่น
ใส่อีก
พุ่น
นี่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 เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใหญ่สำ
สองดอก
เก็บสะอาดมัน
อืมงามครับ นี่นี่หมู่หนึ่งนี่งามงาม หมู่ใหญ่จ้ะหมู่นี่ นี่
เขาเกิดมาก่อนเขาก็ยังว่าอยู่ขันยางเขามาไล่ขันมันพอเขาได้เสียบ
ดอกแดงๆนี่งามงามพี่น้อง
ก็สิไปคนละน้อยที่หมวกไว้จะให้ข้างหลังเขาเก็บ
พูดน่ะ
โอ้ที่หลังเลย
หมู่เดียวจ้ะงามงาม อุ้ยขาอ้วนๆเลยจ้ะ งามคักพี่น้องทุกกลางกอหญ้าแฝกเลยจ้ะนี่ ดอกงามงาม น้องเพิ่นพี่กับน้องอุ้ยแม่นบ่นี่อุ้ยนี่พี่น้อง นี่เงานี่ก็มี นี่ เงามีสาม เงามีสาม อุ้ยสวยงาม อุ้ย
งามงามงาม
อืม
อันนี้คือว่าจังไดงาม
จัก <laughs> ละออติ
นะโอ้ อืม
<laughs>
นะโอ้บ่
เขา อืม หมู่บ้านเห็ด พี่น้องหมู่บ้านเห็ด สาวนางมาพ่อหมู่บ้านเห็ด บืด พ่ออีแม่เห็ด พี่น้อง เบิ่งซอยสาวนางเนี่ยพุ่น พุ่น มีแต่เห็ดเลยจ้าพุ่น โอ้หมู่บ้านเห็ด อุ้ยพี่น้อง เบิ่งเด้อ สาวนางสิกองไว้ก่อน ดอกเล็กดอกน้อยเอาหมดเด้อจ้ามือนี้ เอาหมดเลยพี่น้อง ดอกงามโพดปุ่น แดงจึ้งครึ่งเต็มเงาโลดจ้ะ นี่ พี่น้อง โอ้ย สะออนหลาย นี่ข้างนี้อีกนี่ แดงจึงคืงอยู่ ดอกกำลังพอดีเก็บจ้ะซ้ำนี่ พี่น้องเบิ่งแน่จ้ะเห็ดหมู่เดียวแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งสะออนน้ำสาวนางแน่ปุ่น โอ้ยอยู่กลางกอหญ้าแฝก ขายาวๆ ปุ่น ปุ่นพี่น้องแหล่ๆอยู่ปุ่นเห็นบ่ อืมอืม อุ้ย อุ้ย คือตุ๊กตาแท้พี่น้อง โอ้ เป็นกอเลยจ้ะ จ้ะ ดอกงาม ขาอ้วนๆ จ้ะ นี่ อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้อง ดอกงามงาม ดอกงามงามขาอวบๆเลย
มาเบิ่งเห็ดงาม
ใช่
พุ่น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 
เปิดเห็นไปเรื่อยๆเนาะ
นั่นเห็ดงาม
อุ้ย สีแหม่
ม่วงเลย
อุ้ยสีแหม่ อุ้ยพี่น้อง เห็ดเพิ่งขมจะได้สีงามแท้ เป็นตาแซ่บแท้
กินเบิ่ง
โอ้
ทางนี้มีป่ะ
สีงามๆยังสีบ่หนาขมเลยเนาะ
บ่ขมเลย
<laughs> เฮ้
พ่อน้ำเขาก็เลยมาเก็บของเขาพ่อนี่
อืม อืม
มีแต่ดอกงามๆเจ้าของตาบ่ดีมื้อนี้จักเอาแว่นตายี่ห้อใดมาบ่เห็นเห็ดเลย
งามคักเนาะ อืมอืมอืม
ผุ่นเขาเปิดให้เก็บจังเห็น ผุ่นโด้ยดอกสวยๆงามๆมาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาทางนี้บัดนี้
มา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 เบิ่งเก็บภาพสองภาพสาม
นั่นนั่น
นี่นี่นี่เบิ่งดอกสวยๆงามๆมามา
นั่นเป็นหยัง เอ้ยตาสะอ่อน
เก็บน้ำกันมื้อนี้ดอกสวยๆเลย
ไปเขาที่ทางใต้นี่บ่
หมดแล้วที่
อีกนี่นะมันอยู่น้ำเคียงสิแล้วจะเอาแน่นี่เสียดายมัน
ใส่
อืม นั่นดอกมัน
โอ้ย เนาะ ไทยทำจะได้จังบ่เห็นหดดอก
<laughs>
เวียนตาปะฟาง
เออ หาอีกหาอีก
สิไปย่างหามันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
บ่บ่บ่ได้
เชื่อมึงพ่อบ่เชื่อ
เปิดเปิดเปิด ต้องเปิดถ้าบ่เปิดบ่เห็น
แม่นดิ บ่แม่นดิแม่หนูก็สิบ่เปิดคือกลมบ่ได้นะ
อืม ฮะ
คือนางยองย่อบ่ได้แม่
<laughs>
ก็เลยบ่บ่เปิดแม่
นั่งแล้วลุกว่าได้บ่
เออ นั่งแล้วเดี๋ยวเอาดาบขึ้นก็เลยว่ามันบ่คุ้มค่าก็เลย
<laughs> เก็บเห็ดน้ำจมน้ำ <laughs> พ่อหมู่บ้านเห็ดอีกแล้วพี่น้องแหล่ปื้อปื้อ แหล่ปื้อปื้อเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น อุ้ย อืมอืม อืม อืม โอ้นี่โลนกับพองโอ้พี่น้อง เต็มกำโอ้ เก็บมือเดียว อืม แมนแมน คิดว่าบ่ท่านมีคนเข้ามา อืมเบิ่งแน่พี่น้องเป็นทางไปด้วยเด้ อืมเฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้
คนทางนี่เป็น
ย
เนี่ย
ตะมวนแถปลาดอกเห็ด
อืม
น้อยก็เจ็บดอกเด้อ
พ่อแม่นเสียงแม่ใหญ่เพ่นห้องว่าฉัน
เย
บ่ได้เพิ่นพ่อของใหญ่
้ เจ็บของเขาพ่อดอก
เออ
ของเจ้าของบ่ท่านพ่อเขาเอิ้นก็เต้นใส่ก็เลยเลยบ่ได้เบิ่งเห็ด
หมานไผหมานมัน เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
ไปย่านใส่ดอก
อืม
น้อยเหยียบดอกใหญ่เบะ
ปาดบาวเตี้ย
อืม
อุ้ย
สวยรู้เด้อมื้อนี้
คักคัก โอ้ข้างกอหญ้า เฮ็ดอยู่น้ำกอหญ้าแฝกนี่งามเนาะ
อืม
ดอกสีดอกแบบอ้วนๆงามๆเลยแหม แม่พี่น้องเห็นบ่ เป็นตาสะออนคือหยังนี่ เฮ้ย วาด ดอกนี่แม่ โอ้ยพี่น้อง
ง่วงๆคือกันเนี่ยจี
เห็ดอิ่มน้ำ
หอดเพิ่นก็ย่อขา
สมบูรณ์คัก น
เฮ้ยี่ ไล่ตายมันเถอะ
<laughs>
จังได้สิไล่แท้
โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่
เว้อ
เฮ้ย
แล้วหาเจ็บบ่น้ำเขาเหยียบลงแล้ว
พี่น้อง ตืด
ยังเห็นอยู่สิเดี๋ยวน้ำดีตัวนี้
<laughs>
เอ้ย
โอ้ยผู้ไผเหยียบห้อยไผเหยียบนี่
นี่แม่เดียว
บักเตี้ยเด้ออยู่หัน
เรานี่แหละ
หัวหลุดเลย
อยู่หันบักเตี้ยเด้อ
ถูกต้อง
เออ ได้หญ้าแม่จ้ะพี่น้อง เปิดหญ้าเอา หัวหลุดเลย เปิดปุ๊บกับพ่อปั๊บ อุ้ย ดอกพอดีค่ะ ดอกพอดีครับพี่น้อง นี่ เบิ่งนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งหมูนี่ไหมจ๊ะ เบิ่งหมูนี่นะนี่ นี่จ้ะ จ้า แมน ปุ่นอุ้ยอวบคัก อากเลยอากลากเลย อากลากเลย ยืนเรียงแถวกัน ยืนเรียงแถวหน้ากระดาน จ้า สวยงามจ้ะ ปาดอืม
ที่เอาดอกนี้
เออเดินหนึ่งเลย
อืม
เก็บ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 
มามึงมึงมึง อุ้ย
อุ้ยกองดากมัน
ใส่ก่อน
อืม
กองดากเดี๋ยวเพิ่มเอานี่ใส่ก่อน
เอาเอา เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ย้
อุ ย
บานตัวเดียน
พอดีพอดี
พ่อพร้อม พร้อมเจ้าของเลยนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
อืม กำลังสี่สิบ
เออที่ทิพย์ไข่ตัวบ่หาทิพย์รอหกสิบพุ่น
<laughs>
<laughs> เจ้าของหาทิพย์เลยที่หกสิบแล้วนี่เอาวะนี่
เอา
เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อนี่
อืม
เก็บไม้ออกดีๆก่อนสาดพ่อน้ำเพิ่นดอกใหญ่ดอกโตตาบ่ดีพ่อเฮ็ดดอืกใหญ่
หมูเดียว อืม อ มเต็มมืออาญะ
โอ้ยใบไม้เทนอสุกกระปุกเทนอพุ่น
อืม อืมอ
เออืดอกสวยๆสวยๆ
ม อืม หามาหาอีกหาอีก
พอดีพอดี
พอเห็ดหมูหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ พูน พูน เก็บเลยบัดนี้ งามเลยจ้ะ จ้ะ หมูใหญ่เลยจ้ะเต็มกำ ไม่กอแฝกกอเดียว ไม่แฝกกอเดียวพี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้าดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดนี่ ปาด ให้ทายนะ คืองามแต่เห็ดปาดพี่น้องบ่เห็ด ดอกยางงามเลย เก็บสองคนบ่ <laughs> เพิ่นได้เต็มตาออกมาเหรอ ไปไปเขาไฟร้อนนี่ละ ทั้งเพจทั้ง ยูทูบ แหละจ้ะ
เออ
ติดตามให้แน่ พี่น้องบ้านใดก่อน
บ้านตั้งไหนนี่
บ้านทั้งไหนโอ
น้องปลาแดก้เขานี่ละตี
เออ
ปลาแดกน้องเสียกนี่
ไปไปนี่หาน้ำทางไปนี่ละ
นี่ไปนี่มันสิมีถนน
จ้า
ถนนละไปพี่เล่นบ่
ก็หาข้างๆไปเรื่อย
ไปน้ำทางหาข้างข้างข้าง
ถ้าลงไปเลิกๆแท้ๆนี่แห่งตะปลาใหญ่อยู่ทั้งพุ่น
เออ เปิดเอาน้ำยามูเจ้าจะไปหาหมองแปนเด้อ
หาน้ำยา
เปิดเอาน้ำยา
อืมยาจังสิล่ะ
ตายตายนะ
ดอกม่วงๆนี่เปิดออก อืม
เขาไปอีกเขาไปอีกปลาหลายอยู่
<laughs> พี่น้องกำลังเข้ามา
นี่แม่
อืม จ้าไปไปให้พากันมันหมาน
แมนแมนนี่เดี๋ยวออกไปใส่ๆจังหน่อยมันจังสิเป็นทางรถ
ไปพุลาทางใน ไปไป ให้มันหมานทุกคน <laughs>
แต่ว่าเพิ่นก็ใส่กินกัดกูเกี้ยงกินตัวเพิ่นก็นั่งกินมะม่วงขายอยู่เทิงๆแต่เดี๋ยวเบิ่งในตาเต็มตา
เอ้ยงามเถอะเหลืออยู่ผู้เดียว ปาด
เหยียบแล้วเป
เบิดไป
เหยียบแล้วแปะเล็ดแปด
เอ้ย เฮ็ดให้หายากให้แต่เหยียบ